สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะ วันนี้เราอยู่กับอาจารย์แอมมี่นะคะ ร้านแอมมี่ตลาดดอนขวางโคราชนะคะ วันนี้อาจารย์แอมมี่ทำสปาแล้วก็อบไอน้ำนะคะ วันนี้อาจารย์แอมมี่ จะเข้าเครื่องอบเนาะ
ค่ะเขาเครื่องอบ
อันนี้เป็นขั้นตอนอะไรคะอาจารย์
อันนี้เป็นเป็นตัวเคลือบค่ะ เคลือบบำรุง เคลือบเงา ขั้นตอนการตีผม
หลังจากที่เราสระผมมาแล้วเนาะ
ค่ะ ใส่ทรีทเมนต์
พอเราสระผมมาแล้วเราก็มาใส่ตัวทรีทเมนต์เป็นสูตรพิเศษนะคะ ของอาจารย์นะ หอมหอมนะอาจารย์เนาะ
หอมมาก นิ่มด้วยค่ะ หอมเงา นิ่ม ลูกค้าจะติดใจตัวนี้เยอะ
ส่วนใหญ่น่ะ ผมที่ที่เป็นผมเหมือนศน.ต๋องน่ะ ก็คือผมที่ปิดงอกประจำอ่ะ จะใช้เพียงแค่ครีมนวดผมมันมันไม่พอนะอาจารย์เนาะ
ค่ะ ต้องใช้ทรีทเมนต์สูตรเข้มข้นค่ะ
ใช่ แล้วก็พอเข้าเครื่องอบไอ้น้ำน่ะ มันก็จะเป็นการผลักเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ผลักให้ทรีทเมนต์นะคะซึมลึก การอบไอ้น้ำเราจะใช้เวลาในการอบเท่าไหร่อาจารย์
ประมาณ 15 นาทีก็โอเคแล้วค่ะ
อบสิบห้านาทีเราก็ทิ้งให้ผมเย็นเนาะแล้วเราก็ไปล้าง
ค่ะ
ผมก็จะขึ้นเงาทันทีเลยนะคะ
ปลาแดงมันก็จะขึ้นเงา
หอมมากเลยอาจารย์ หอมหอม อาจารย์กล้อง vivo 20 Pro เนี่ยทำไมมันชัดจังเลย
กล่องชัดชัดเนาะ
เออกล้องชัดมาก ๆ เลยค่ะ
กล่องชันตองถอยมาใหม่ชัดเวอร์
จะไม่ใช้ได้ไงราคาเท่าไหร่จ๊ะ
หมื่นสี
เออ
่
ชัดเวอร์อะ
แต่ถ้าเราซื้อพร้อมโปรมันก็ไม่ถึงนะ แต่พอดีเรา
ชัดกว่า
ซิมเดิมไง
เอาพูดตรงๆชัดกว่า iPhone อีกอะ
ใช่ถ้าถ่ายรูปสวยกว่า iPhone อีก
iPhone เครื่องหนูเท่าไหร่สองหมื่นห้าน่ะ ยังไม่ชัดเท่านี้เลย
เหมือนมันแพงแค่ยี่ห้อ
อัน
อืม มันได้แค่ยี่ห้อเฉย
อันนี้ซื้อตามซื้อตามอาจารย์เขาอาจารย์เขาใช้รุ่นนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้เราลงเนื้อครีมแล้วนะ เป็นทรีทเมนต์นะคะ เข้มข้นนะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการห่อผมแล้วก็เข้าเครื่องอบไอน้ำนะคะนี่ค่ะ วิธีพันผ้านะ ง่ายๆ เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องนะคะ
ห่อผ้าสวย
อบเลยค่ะ
โอ้อาจารย์ห่อผ้าสวยอยู่แล้วระดับอาจารย์เนาะ
ระดับนี้แล้วใช่ไหม
ใช่ระดับนี้แล้วไม่ได้ไม่ได้ การปรับอาจารย์แนะนำลูกศิษย์หน่อยค่ะ การปรับองศาตรงนี้ปรับยังไงคะ
ตรงไหนคะ
ที่มันจะพอเหมาะกับหัวลูกค้าน่ะ
หมายถึงเข้าอบเนี่ยใช่ไหมคะเราเราเราก็วัดเอาค่ะ
ใช่ คือบางคนอาจจะอะไรคะ
เราก็เราก็วัดเอาค่ะกะเอา หมายถึงไงคะหนูงง
หมายถึงระดับที่เราจะวางบนหัวลูกค้าเนี่ยค่ะ เราควรจะวางประมาณไหน
เนี่ยค่ะ ประมาณแค่ช่วง ให้ตรงเนี้ยค่ะ มันมันกะช่วงกลางๆอะค่ะ กลางๆศีรษะ
กลางศีรษะเนาะวางอยู่
ค่ะประมาณกลางศีรษะ
วางอยู่ตรงกลางศีรษะลูกค้านะ ไม่ได้ ไม่ได้เอาหัวศี
ไม่ได้ไม่ไม่ลึกจนเกินไปค่ะ
ไม่ได้เอาไปทั้งหัว
ลึกมากก็ลูกค้าจะร้อนหัวประมาณสิบห้านาทีค่ะ
นี่นะคะ นี่คือความร้อนนะ ตั้งเวลาที่สิบห้านาทีเนี่ยค่ะสิบห้านาทีนะ พอครบสิบห้านาที เขาก็จะดีดนะคะ พอดีดแล้วเราก็เอาตัวเครื่องนะคะออกทิ้งผมไว้ให้เย็นเราถึงจะพาลูกค้าไปล้างนะคะ นี่เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ